โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับผมและนี่ก็คือเกม Spintires นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น ตระกูลรถ ของพระเอกเรื่อง The Fast and the Furious หรือว่า Brian O'Connor นะครับหรือว่า Paul วอกเกอร์ ของเรานั่นแหละนะครับผม โอเคก็รถที่เขาจะใช้ก็ ภาคหนึ่งก็จะเป็น Supra เนาะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับแต่ละภาคเนี่ย เขาจะใช้รถนอกหมดเลย รถนอกในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นรถเอเชียนั่นเองนะครับซึ่งยี่ห้อที่เขาใช้ก็ ในภาคหนึ่งจำคันเขียวได้ไหมคันเขียวนี่จะเป็นมิตซูบิชิ นะครับ มิตซูบิชิ อีคลิปอะไรเงี้ยนี่แหละ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผม แล้วก็เป็น Supra เนาะ แล้วก็ภาค2นี่ก็จะเป็นนิสสันสกายไลน์ครับ ก็คือตัวนี้ ตัว R34 ใช่ไหม แล้วก็โดนตำรวจยิงพังครับแล้วก็มาใช้คันนี้จนจบเรื่องเลยนะซึ่งตอนสุดท้ายเขาก็ขับรถ muscle นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ที่จะเน้นแนะนำเลยก็คือเป็น Nissan Skyline ครับ จริงๆมี mod อยู่ในเว็บอีกอันนึงนะครับแต่เวลาผมลงแล้วมันไม่ขึ้นนะครับอันนี้เป็นรถฟรีจากเวิร์กช็อปนะครับผม ซึ่งรถฟรีจากในเว็บเนี่ยสวยกว่านี้นะแต่ว่าผมลงแล้วมันไม่ขึ้น ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับเอาคันนี้ไปวิ่งก่อนแล้วกัน คันนี้จะมีปัญหาอยู่ที่ว่า เห็นไหม ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ครับ เหมือน mod รีบทำอะอะไรประมาณนั้นอะ เหมือน mod เขาจะรีบๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะแบบวิ่งแบบเงียบๆนะ ดูมุมกล้องภายในรถได้ไหมไม่ได้อีก ไม่ได้ไม่เป็นไร นะ รู้สึกว่าจะขับหน้าด้วยมั้ง นี่ครับ เหมือนจะขับขึ้นล้อหน้านะจริงๆที่สันสกายไลน์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันขับ 4WD หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวที่ขับหลังแล้วก็ 4WD ด้วยแหละมั้ง ก็คงเหมือน Lancer Evo นั่นแหละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ได้รู้เรื่องรถไปซะทุกเรื่องนะครับ อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่พูดแล้วกันนะไปครับวิ่งไป ดู <laughs> คือไฟท้ายแม่งโคตรอันนี้เลยว่ะนะ เหมือนมอดรีบทำรีบปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ยล้อหน้าจมครับล้อหน้าจมครับ <laughs> เอารถสปอร์ตมา วิ่งทางขี้โคลนนะครับก็ประมาณแบบนี้แหละนะครับ เอาไป เข้าไป <laughs> โอ้ล้อหน้าจมครับ โอ้โหขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้ครับ ขยับไม่ได้ครับ แน่นอนจริงๆนะ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปเล่นคันอื่นดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เล่นคันนี้มาเล่นคันนี้กันก่อน นี่ต้องคันนี้ ฟังเสียงซะก่อน โอ้สุดยอดครับ อันนี้ก็เป็นรถจาก Fast and Furious ภาค 2 นะครับ ลายนี้ก็เหมือนด้วย แต่ถ้ามีสปอยเลอร์จะสวยกว่านี้นะ แล้วก็จะเหมือนมากนะครับผม มีระบบ diff lock ด้วยนะเจ๋งเจ๋ง นี่ พระเอกเขาขี่โชว์นางเอกด้วยการขับถอยหลังแบบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ พระเอกโชว์นางเอกด้วยการขับรถแบบมองหน้านางเอกครับ แล้วก็โชว์เพื่อนด้วยการ ขับรถถอยหลังเนาะ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้เรา จมน้ำเรียบร้อยแล้ว ขับขึ้นมาก่อน ขับขึ้นมาก่อน มุมกล้องผมไม่ชอบเลยว่ะเกมเนี้ย มุมกล้องไม่โอเคเลยนะ เอารถซิ่งมาวิ่งทางแบบนี้นะ สุดยอดจริงๆเลยเรา ผมก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ นี่ป้าบ ป้าบ ประมาณนี้ ลองดูซิ ดูซิจะไปตามน้ำกับเขาได้หรือเปล่า ไปแล้ว เกียร์2 เกียร์3ไหม เกียร์3ไหม ยังได้ครับ ยังไปต่อครับ เหมือนรถลอยน้ำอะไรประมาณนี้เลยนะ นี่ ไปครับ ยังยาว ยังยาว เอารถเตี้ยๆมาวิ่งออฟโรด คิดได้ไงวะ <laughs> คิดได้ไงวะนะครับ คนทำหมดเขาคิดได้ไงวะ แต่ก็ดีนะครับ แหวกแนวดีนะ อุ้ย จมครับผม นี่แหละ รถเรามันเตี้ยไง เอาละครับ เอาละครับ โอ้ย จากรถดีๆ กลายเป็นรถสกปรกไปเลยนะ ตอนนี้รถเราสกปรกมากครับ ตอนขึ้นจากน้ำใหม่ๆนี่แบบว่า สะอาดมากอะไรประมาณนี้ ไป ต้องดึงแล้วแหละ ไม่งั้นมันไม่ไปสักที ไปแล้ว อ๋อ ชิวๆ ชิวๆหรือเปล่า ผมว่าย้ายไปฝั่งทางนู้นดีกว่า ตรงนี้โคลนมันแบบ มันหนาเกินไปครับ โคลนมันลึกเกินไปนะ นี่มาตรงนี้ดีกว่านี่ ละ ตรงนี้วิ่งง่ายขึ้นเยอะครับผม ทางเมื่อกี้มันเละไปนะ โห พอวิ่งได้ปุ๊บชิวเลยครับ ซิ่งกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห อย่างกับรถแรลลี่นะครับ นี่ โอ้โห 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 นี่ นะครับ อย่างกับรถแรลลี่นี่จอดเติมน้ำมันด้วยเนี่ย แต่น้ำมันเราเต็มแล้ว ไม่ต้องจอดก็ได้ <laughs> โอ้ย มาเจอโคลนหนาอีกแล้วครับ ชวบ อ่ะนะ อ่ะชอ อ่ะชอ แน่นอนอย่างกับรถแรลลี่นะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้มีน้ำหรือเปล่า ไม่มีว่ะ นี่ไงชนต้นไม้โชว์ครับชนต้นไม้โชว์ รู้สึกว่ามันจะมีทางเรียบๆตรงนู้นนะ เอ้าหุ้ยติดอะไร มีตอไม้เหรอตรงนี้ โอ้โหติดครับ ติดพวกกิ่งไม้นะ ชุบแวบอ๋อชนกิ่งไม้ ยังไปได้ต่อ โอ้สกายไลน์เราแบบ ไม่แหมไม่แต้มเลยขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยนะ ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วแบบว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นสกายไลน์เรานี่แบบ ผมว่า mod มันยังทำไม่เสร็จครับแล้วเขารีบปล่อยนะประมาณนั้น ซึ่งอาจจะมีอัปเดตมาภายหลังก็ได้นะ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ แต่ส่วนที่อยู่ในเว็บว่าสวยมากแล้วก็มีพ่วงด้วยนะ คือมี GTR แบบใส่พ่วงด้วยครับ แต่ผมลงแล้วมันไม่ขึ้น ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หา <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ นี่นี่นี่ โอ้ยตรงนี้โคลนหนาครับ รถเราจะไปได้หรือไม่ครับ ผมว่าไปไม่ได้วะ เรียบร้อยแน่นอนครับ อะชออะชออะชอ ติดสะบ้อล่ะ ติดสะบ้อล่ะ เอ้ยยังได้อยู่นะ คือถ้ารถขยับได้นี่ก็ถือว่าไปได้นะครับ ถ้ารถไม่ขยับแล้วก็คือเรียบร้อย ถ้ารถไม่ขยับแล้วคือเรียบร้อย ต้องดึงอย่างเดียว ไปกันต่อ ว้าว โอ้โหตรงนี้ก็หนา โอ้โหหนาขนาดไหนคิดดูอะ จมไปนี่อยู่กึ๊บเลยครับ นี่อัชแวบนี่อะ อุ้ยติดอะไร อ้าวผมว่าผมคลิกออกแล้วนะเนี่ย นี่มันต้องวิ่งทางเรียบๆแบบนี้ นี่ถนนของเขามันต้องแบบนี้ครับ นี่ไอ้ดิฟดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์อ้าวโธ่ติดขี้โคลนซะก่อน ให้ตายเถอะ นี่ดิฟทางนี้ดิฟทางนี้ นี่ดิฟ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 แวบ อันนี้โค้งนี้อะโค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้ โค้งนี้โค้งนี้อะชอบอะชอบอะชอบโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย ขับรถภาษาอะไรวะ อาจจะดิฟซะหน่อยใช่จะ นี่เกียร์5แล้วเกียร์5แล้ว นี่ครับ drift เอ้ drift drift ติดขี้โคลนซะก่อนครับนะ โอ้โหแน่นอนจริงๆนะ เอาละครับต่อไปไปเล่นอีกคันนึงดีกว่า อีกคันนึงจะเป็น นิสสัน GTR นะครับผมก็คือเป็นตัว R35 เนาะ แต่ว่ารถคันนี้ก็จะ เปลี่ยนล้อมาครับ เปลี่ยนล้อมาให้มันแบบว่า นี่ เป็นไงล่ะ ผมว่าไปได้ทุกที่นะล้ออย่างนี้เนี่ย ไปครับยาวไปครับ คือเราเอา รถสปอร์ตมาวิ่ง แบบขี้โคลนอย่างเงี้ยมันก็ วิ่งยากแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนล้อเลยครับนี่ เอารถเก๋งมาใส่ล้อแบบนี้ครับ ผมว่าไปได้ทุกที่ว่ะอะ ชิวๆเลยอะขับแบบชิวๆเลยอะ นี่ต้นไม้ไม่ต้องห่วงครับ <laughs> นี่วิ่งทวนน้ำให้ดูเลยเนี่ยนี่โอ้สุดยอดครับ นี่ยกสูงด้วยครับรถไม่จมน้ำด้วยนะ นี่วิ่งชิวๆ โอ้โหดูดิ น้ำกระจายครับนะ วิ่งแบบน้ำกระจายกันเลยทีเดียวนะ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าน้ำแตกไม่ใช่ <laughs> เอ้าขึ้นเนินบ่ไหวนี่ ขึ้นเนินไม่ไหวครับ อาจจะติดอะไรสักอย่างถอยหลังมานิดนึง แล้วก็ไปขึ้นอีกทางนึงครับแวบ นี่ ต้นไม้เหรอเหยียบเลย นี่ต้นไม้ใช่ไหม เหยียบเลยนี่โอ้โห โอ้โหโชว์ครับ โชว์ครับผม โชว์ครับ <laughs> เครื่องสตาร์ทไม่ติดใช้สลิงก็ไม่ได้นะครับตอนนี้เอาละงานเข้า เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่ารถเราเทพนะ ให้ตายเถอะ <laughs> อุตส่าห์บอกว่ารถเราเทพนะ นี่ลงเขานี่ลงตรงนี้เลยครับ โชว์เหนือโชว์เหนือ โอ้โชว์เหนือบอกแล้วโชว์เหนือ เหนือมนุษย์มนาครับ นี่อ่ะนี่ต้นไม้ทะลุได้ไงวะ ทะลุต้นไม้ได้ไงวะเนี่ย นี่ นี่เป็นไงล่ะนี่ ติดอีกแล้ว เครื่องสตาร์ทไม่ติดครับโอ้โหแน่นอนจริงๆนะ เดี๋ยวเราเอาสกายไลน์คันนี้กลับบ้านก่อน ให้ตายเถอะแต่งอะไรก็ไม่ได้ครับ มีระบบ diff lock ให้แค่นี้ แต่งอะไรก็ไม่ได้ โอ้ my god ข้างในนี่ยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยนะครับ ประมาณว่ารีบทำไง จริงๆถ้าวิ่งสนามแบบว่า สนามอะไรสนามแบบว่าเรียบๆอ่ะ น่าจะดีนะคันเนี้ย แต่ผมว่ามันก็ยังช้าอยู่เหมือนเดิมแหละ นะครับ เดี๋ยวพวงมาลัยพาวจะเป็นพาวเยอร์อีกแล้ว เลี้ยวแล้วแบบกว่าจะคืนมันช้า เนี่ย อันนี้มันรถไฟฟ้าหรือเปล่าวะเงียบมากเลย โคตรเงียบอ่ะ เห็นไหมเงียบมากเลย อันนี้เป็นรถแบบรักษาแบบ สิ่งแวดล้อมนะครับ เห็นไหมไม่มีเสียงนะ โอ้เงียบมากนะครับ ถ้ารถปัจจุบันถ้ารถทุกคันเงียบแบบนี้ผมว่าตายไปหลายศพแน่นอน มองซ้ายมองขวาจะข้ามถนนแปบโดนเหยียบไปแล้วเนื่องจากรถมันเงียบเกินไป ไหนดูซิตรงนี้รถเราจะวิ่งไปได้หรือเปล่า นี่ไอ้ตรงนี้ <laughs> ไอ้ตรงนี้เป็นลูกระนาดไปเลยนะเนี่ย เอาติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วเรียบร้อยครับ GTR เรา โอ้ my god อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ยังวิ่งต่อได้ยังวิ่งต่อได้ ยังชิวๆนะครับยังชิวๆนะครับ ยังติดอีกแล้วติดอีกแล้วยังวิ่งต่อได้เข้าไปครับ <laughs> ชอบอยู่อย่างเดียวนี่แหละ เงียบดี <laughs> ชอบอยู่อย่างเดียวครับมันเงียบดีนะครับ โหตรงนี้นี่บ้านแถวนี้สะอาดเนาะ เพราะว่าอะไรบ้านร้าง <laughs> ตึกตึกโป๊ะ <laughs> มันเป็นบ้านร้างนะ นี่อาชาอาชา นี่เหมือนเราขับรถกลับบ้านอะไรอย่างนี้เลย สมมติว่าตรงนี้เป็นบ้านเราครับเราก็จอดรถที่บ้านแวบ โอ้โห จอดรถทั้งทีนี่ โค่นต้นไม้ทิ้งเลยเหรอเนี่ย คือถ้าเกิดบ้านผมอยู่ คือถ้าทางเข้าบ้านเละขนาดนี้นะผมบอกก่อนเลยผมไม่ออกรถเก๋งแน่นอนครับ ผมออกรถปิกอัพยกสูงแน่นอนนะหรือไม่ก็เอารถเก๋งไปใส่ล้อใหญ่เหมือนคันเมื่อกี้แหละครับเหมือน GTR คันเมื่อกี้ที่ล้อใหญ่ครับนะ ไม่งั้นแล้วก็กว่าจะไปถึงที่ทำงานครับชาติหน้าตอนบ่ายๆนะ ชนไปเลย ตายเถอะ หุยหุยอะไรอะ บั๊กก็บอกว่า อาจจะเป็นบั๊กนะครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เอ้ยนี่มันห้องน้ำ เฮ้ยมันห้องน้ำนี่หว่า อยากรู้ว่าถ้าเราชนห้องน้ำแรงๆจะพังปะ ถอยก่อนครับ ถอยไปก่อนครับ จากนั้นเราก็เดินหน้าเต็มที่ครับ เดินหน้าเต็มตัว ไปเลย โอ้โห ช้ามาก ชน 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 ไม่เป็นไรวะ นี่มันห้องน้ำอมตะนะครับ ดูดิรถเราจะเด้งไหม นั่นน่ะ มีการเด้งมานิดนึงด้วยนะ เขาท่า เขาท่า ไหนดูดิรถคันนี้ชนต้นไม้แบบนี้จะล้มไหม อ๋อ ต้องวิ่งมาเร็วๆครับ นะ ถึงจะชนล้มนะ ดีอยู่อย่างเดียวนะ รถคันนี้ก็คือเสียงดีจริงๆนะ <laughs> เอาเสียงมันไม่มี <laughs> เพราะว่าเสียงมันไม่มีนะครับ ลงน้ำไปเลยพวก เนี่ยเอาชนเข้าไปอ่ะ ถ้าแบบว่า ขับรถไปทำงานแล้วทางที่จะไปเป็นแบบนี้นะ ผมว่า ออกปิกอัพดีกว่านะครับ นี่ แม่สุดยอด เหมือนกูเอารถมาทรมานยังไงก็ไม่รู้ เหมือนเอารถมาทรมานนะ เอาเข้าไปอ่ะ <laughs> สังเกตล้อหน้าจะหมุนเร็วกว่าล้อหลังครับนะ เพราะว่ามันขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองนะครับ นี่ดูภายในรถซะก่อน โอ้ย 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 มุมกล้องเนาะ มุมกล้องเนาะ โอ้ย เอ้า นี่ครับภายในรถ มันหันกล้องไม่ได้ครับ ช่างมันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นนะครับผม ก็ ดูได้ที่เวิร์กช็อปนะครับผม ซึ่งเวิร์กช็อปเข้าตรงไหนวะ ลืมไปแล้วนี่ไงเวิร์กช็อป นี่ครับ เวิร์กช็อปเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็หาไปจะเอารถอะไร พิมพ์ไปว่า Skyline GTR ก็ได้ นี่ครับ GTR คันนี้ก็มีเห็นไหม เดี๋ยวเราเอาคันนี้มาเล่นครับ วิธีโหลดก็แค่กดสมัครสมาชิกครับ แค่นี้ แค่นี้มันก็โหลดให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็แค่ออกเกมไป แล้วก็เข้าเกมใหม่ แล้วก็เลือกเอา Skyline ที่เราโหลดมาใหม่ อยู่ไหนวะ มีปะ บอแมน เมื่อกี้เราโหลด GTR มาปะหรือเราเอ้ย เมื่อกี้เราโหลด GTR หรือ GT อันนี้ เดี๋ยว งงกับตัวเอง ดูเวิร์กช็อปแป๊บ เออ GTR เมื่อกี้ R35 นี่ไง บางอันจะไม่มีรูปขึ้นนะครับ ต้องทำใจ ลองสตาร์ทไป Loading please wait รอสักครู่นะ ถ้าเกิดรอนานก็กดข้ามไปได้เลยนี่มาแล้วครับ GTR เรา เกมค้างไปเลยนะ เรียบร้อยครับค้างไปแล้วเรียบร้อย สุดยอดจริงๆ เกมค้างไปเลยมาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหม GTR เรา อ๋อซิ่งนะเนี่ยซิ่งนะเนี่ย โอ้อย่างซิ่งเลยครับ นี่ drift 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 โอ้เขาท่าเขาท่า นี่ โอ้นะครับออกตัวอาจจะช้าหน่อยนะ แต่ว่าแรงไปแน่นอนครับ ไปแล้วเกียร์6แล้วเกียร์6แล้วนี่ drift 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 นิดนึง drift นิดนึงอ่ะชวบชวบโอ้โหหมุนติ้วกันเลยทีเดียวนะ รถมันแรงเกินไป <laughs> รถมันแรงเกินไปนะครับแน่นอนอ่ะ นี่ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไปเลย สุ่มโอ้น้ำแตกกระจาย <laughs> โอ้ยโอ้เสาไฟฟ้า <laughs> ชนเสาไฟฟ้าเลยครับนะ แน่นอนจริงแล้วคันนี้เดี๋ยวลองใช้จอยเล่นดิเผื่อมันจะขับดีขึ้น ใช้จอยก็คงไม่ขับดีขึ้นหรอกครับนะ <laughs> ไปแล้วครับซิ่งแล้วครับซิ่งแล้วครับ โอ้ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว นี่เห็นไหม เกมนี้มันไม่ได้ออฟโรดอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นโค้งข้างหน้าไหมผมจะเลี้ยวเข้าแล้วก็ drift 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 ไม่เข้า <laughs> จะ drift เข้ามันไม่เข้านะครับแน่นอน นี่ drift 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 นี่ drift drift วน drift วน นี่นะ ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ drift drift ไอ้ drift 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 แล้ว drift แล้ว drift แล้วอ่ะชออ่ะชแวบแวบแวบต้นไม้ต้นไม้เสาไฟฟ้า <laughs> เรียบร้อย ชนแหลกชนแหลกนี่แวบตูมนี่ครับรถ drift นี่แหละเขาเรียกรถ drift นี่ครับ เอาไปลงน้ำแม่งเลย ล้างรถ <laughs> ขึ้นได้ไหมเนี่ยเอ้าขึ้นได้เฉย โอ้โหแน่นอนอ่ะ มันเป็นของจริงเครื่องพังไปแล้ว <laughs> เป็นของจริงเครื่องพังไปแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปใหม่ลงกันทุกวันนะครับผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะ นี่ drift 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 ดูภายในได้ไหมนี่โอ้โหคันนี้ต่างจากคันเมื่อกี้มากเลยนะครับคันนี้แบบข้างในไม่สุดยอด นะ ข้างในนี่แบบสุดยอดมากๆนะครับ ถ่ายรูปไปเลยนะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again บ๊ายบาย.